เรารับสารภาพไหมว่า ลักทรัพย์เขาก็จริงอ่ะ
รับสภาพครับ
สรุปทั้งสองเคสที่เราให้การรับสารภาพนะว่าทำจริง
ครับ
ก็เกิดจากการว่า
พี่ผมสั่งกินแล้วพี่
เพราะว่าผมเสพยาแล้วใช่ไหม อย่างผมไปไหนมาไหนปุ๊บ
ก็คือทางนู้นเรามีประวัติแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคือว่าถ้าไปทำอะไรตำรวจมันเยอะไม่อยากขี่รถไปไหนมาตำรวจจับตรวจตรงถามว่าอยู่กับใครยังไงอะไรยังไง ก็เขาตกลงปรงใจคือ เขายินยอมครับ ยินยอมที่เรามาหา
คือคุยกันตรงๆเลยถูกไหม
ตรงๆกันเลยครับ
ยิงตรงตามสายเลยนะ
ครับ
ก็คือ คุย ปกติ
คุยปกติครับ
ถ้าเขาให้มาหาเราก็มาหา
ครับ ก็ไม่ได้ครับก็เคยมาที่นี่ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นที่นี่แต่เคยมาครั้งหนึ่งแล้วปุ๊บ แล้วพอดีครั้งที่สอง มันก็ใกล้ๆพื้นที่ที่เราเคยมา เพราะผมเคยได้แล้วปุ๊บ มันอยู่ข้างนอกผมคิดว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกผมก็มา
แล้วหลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ย เรากับผู้เสียหายได้มีการติดต่อกันอีกไหม
ไม่ครับ
ไม่เลยแล้วทำไงบล็อกเหรอหรือไง
ก็
ถ้าเขาโทรมาทำไง โทรมาทวงโทรมาหาเราเพื่อจะเอาของคืน
ไม่ติดตามเลยครับเขา
เขาไม่ติดตามเลยเหรอ
ครับ
ครับไอ้คดี เนี่ยฮะผู้ชายที่ว่าติดต่อกัน ทางเขาเรียกอะไร
เว็บ
แอปหาคู่
ทาง แอปหาคู่อะครับเป็นยังไงครับ
ก็ หลักๆนะครับ คนนี้นะครับ พฤติการของเขาก็คือเขาจะ ใช้แอปหาคู่ ตอนนี้ที่เขาใช้เนี่ยมี2แอป คือแอป Omi กับ Weblock นะครับ2แอปเนี่ยเขาใช้แอปในการที่เข้าไปพูดคุยกับผู้หญิงซึ่งจะเป็นผู้หญิงอายุสักประมาณ 40 ปลายๆ ถึง 50 ต้นๆนะครับ ก็ทำการพูดคุยเชิงชู้สาวจีบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาติดต่อกันทางเบอร์โทร มีการวิดีโอคอลคุยกัน มีการ พูดคุยจีบไปจีบกันมานะครับจนทางฝ่ายหญิงตายใจพอฝ่ายหญิงตายใจก็มีการนัดพบแล้วก็ มีอะไรกันนะครับพอมีอะไรกันปุ๊บเนี่ยเขาก็อาศัยจังหวะที่ผู้หญิงเผลอเข้าห้องน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ทำการ ลักทรัพย์ไปนะครับซึ่งคนร้ายรายนี้นะครับคือก็ได้ก่อเหตุในเขตพื้นที่บางแก้วเนี่ยจำนวน2ครั้งนะครับก็ครั้งหนึ่งก็คือเมื่อวันที่ 24 เมษายนนะครับครั้งนั้นเนี่ยก็มีการนัด ใช้แอปของเว็บล็อกนะครับ ก็อาศัยจังหวะที่ผู้หญิงเข้าห้องน้ำนะครับเข้าห้องน้ำ ก็ขโมยเอาโทรศัพท์มือถือแล้วก็ รถจักรยานยนต์ไปได้1คันนะครับต่อมาวันที่ 20 พฤษภานะครับที่ผ่านมานะครับก็เป็นผู้หญิงเป้าหมายเป็นผู้หญิงอายุ 47 นะครับก็ใช้แอปโอมี่ ก็เหมือนเดิมครับก็คุยผ่านแอปเสร็จก็มาคุยโทรศัพท์พอเสร็จปุ๊บก็อาศัยจังหวะผู้หญิงเผลอเข้าห้องน้ำก็ เอาโทรศัพท์แล้วก็เงินสดไป500 บาทซึ่ง ผู้ต้องหารายนี้นะครับโดยจากการสืบสวนเนี่ยก็คือ พบว่าเป็นคนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง เร่ร่อนนะครับแล้วก็ พักอาศัยอยู่แถวหัวลำโพงนะครับก็มี ให้เขาให้การว่าคือเขาอยู่ตามโบกี้รถไฟอาศัยอาบน้ำแบบเสียเงิน5 บาท 10 บาทอะไรเงี้ยครับอาศัยอยู่ตาม หัวลำโพงนะครับก็ในส่วนนี้ครับก็เขาก็ค่อนข้างที่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งก็จะใช้เวลาว่างพวกนี้ครับในการใช้แอปหาคู่ในการเข้าไปพูดคุยกับเหยื่อ
จับกุมได้ยังไงครับ
ก็การจับกุมนะครับก็ สืบเนื่องจากว่าชุดทำการสืบสวนเนี่ยเราได้ทำการสืบสวนมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ได้มีการ วางตัวสายลับนะครับหรือว่าใช้คนที่รู้จักในเข้าไปพูดคุยกับเขานะครับในแชทต่างๆนะครับจนสามารถหลอกล่อให้เขา ติดกับเราได้นะครับเราก็สามารถทำการจับกุมได้เมื่อวานนะครับผม
อยากเตือนภัยอะไรให้กับประชาชนที่ใช้แอปใช้เว็บ หาคู่มั่งครับ
ก็ประชาชนที่ใช้แอปหาคู่นะครับก็ในการที่ ไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความเสียหายทั้งของตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะครับทรัพย์สินต่างๆนะครับอาจจะต้องตกเป็นเหยื่อของคนร้ายประเภทนี้นะครับก็อาศัยจะ ใช้วิธีการสุ่มไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เจาะจงว่าใครเป็นใครนะครับดังนั้น โปรดระมัดระวังในการใช้สื่อโซเชียลนะครับศึกษาให้ดีดูให้ดีนะครับจับพิรุธให้ได้นะครับก่อนที่จะไว้ใจใครแล้วก็พยายามอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าที่มาทางสื่อโซเชียลนะครับก็ฝากระมัดระวังกัน
แล้วดำเนินคดีข้อหาอะไรครับเนี่ย
ก็เบื้องต้นนะก็คือเป็นลักทรัพย์ผู้อื่นนะครับลักทรัพย์ผู้อื่นครับทั้งสองกรรมนะครับครับ